สคริปต์ความยาวประมาณ1,000คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถังโอ l ลอตสำหรับช่อง YouTube ของคุณออโต้บริวโดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่ายินดีต้อนรับตามที่คุณต้องการขีดขีดขีด,ขดยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้บริววันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถถังหลักของยูเครนที่มีชื่อว่าโอปลอตรถถังที่ไม่เพียงแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการสู้รบอย่างดุดันเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีการทหารของยุคใหม่โอเพลตเป็นรถถังที่มีต้นกำเนิดจากยูเครนโดยการพัฒนาขึ้นมาจากรถถัง T80UD ท,ที่มีชื่อเสียงในยุคสงครามเย็นและนำมาปรับปรุงอย่างลึกซึ้งทั้งในด้านระบบควบคุมการยิงเกรอะป้องกันและเครื่องยนต์เพื่อให้สามารถต่อกรกับภัยคุกค,คามในสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างมั่นใจ โอ l o t หรือชื่อเต็มว่า B.M.O. p l o t เป็นรถถังรุ่นที่ถือว่าเป็นสุดยอดของสายพันธุ์ T.80 ยูเครนได้ทำการปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมดเพื่อให้ตอบโจทย์การรบในศตวรรษที่21โครงสร้างตัวรถมีการออกแบบให้ต่ำเพื่อลดพื้นที่เป้าหมายติดตั้งเกราะเชิงปฏิกิริยาแบบดูเพลตซึ่งสามารถสลายแรงระเบิดจากหัวรบจอบเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็น RPG หรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเกราะยุคใหม่ ภายในของโอปลอตถูกออกแบบมาอย่างลงตัวเพื่อรองรับลูกเรลอสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลขับและคนยิงโดยไม่มีพลบรรจุกระสุนเนื่องจากโอปลอตใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ลดจำนวนลูกเรลอลงเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการยิงซ้ำต่อเนื่องที่รวดเร็วขึ้นระบบอัตโนมัตินี้สามารถบรรจุกระสุนใหม่ได้ภายในเวลาไม่ถึง8วินาทีทำให้โอปลอตสามารถยิงต่อเนื่องได้อย่างมั่นคงในสถานการณ์รบก,กดดัน ด้านอาวุธหลักของโอพลอคือปืนใหญ่ขนาด125มิลิเมตรแบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะก,กรอบกระสุนแรงระเบิดสูงรวมไปถึงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องได้อีกด้วยนั่นหมายความว่าโอพลอสามารถโจมตีรถถังท่าศึกทั้งในระยะใกล้และระยะไกลได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นรถพุ่งเกราะหนักหรือเป้าหมายอากาศต่ำอย่างเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ ระบบควบคุมการยิงของ o อ l พลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีคอมพิวเตอร์ประมวลผลการยิงที่สามารถคำนวณระยะทิศทางลมความเร็วเป้าหมายและการเคลื่อนที่ของตัวรถถังเพื่อให้ได้วิธีประสุนที่แม่นยำสูงสุดไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนก็ตามทั้งกลางวันและกลางคืนโดยมีระบบกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบกลางคืนและกล้องความร้อนสำหรับการตรวจจับเป้าหมายจากระยะไกล ด้านเครื่องยนต์โอปลอดใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ 6Td 2ขนาด1,200แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดบนถนนถึง70กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ธุรกันดารได้อย่างมั่นใจด้วยระบบกันสะเทือนแบบทอชัชนบาร์และช่วงล่างที่เสริมความแข็งแกรง่งทำให้สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศหลากหลายประเภทได้ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะหรือพื้นผิวครุขระ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างของโอลรอตคือระบบป้องกันร,รอบด้านนอกจากเกราะดูเพลตแล้วยังมีระบบป้องกันแบบแอคทีฟที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาได้ก่อนถึงตัวรถระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในห้องเครื่องและระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี n b c ทำให้ลูกเรือมีความปลอดภัยสูงแมในสถานการณ์รุนแรงที่สุด ในแง่ขอองค์การส่งออกโอเพลตเคยได้รับความสนใจจากหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยที่ได้มีการสั่งซื้อโอปพลตที T, ซึ่งเป็นรุ่นปรับแต่งสำหรับใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยปรับระบบทำความเย็นเครื่องปรับอากาศและระบบควบคุมอื่นๆให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมลูกเรือไทยจากเจ้าหน้าที่ชาวยูเครนโดยตรงเพื่อให้สามารถใช้งานและบำรุงรักษาโอพลตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแม้จะมีข้อท้าทายเรื่องสายการผลิตจากสงครามในยูเครนแต่โอพลตยังคงถือเป็นรถถังที่ได้รับความเคารพจากหลายฝ่าย เพราะเป็นหนึ่งในรถถังไม่กี่คันในโลกที่สามารถผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกและยุทธวิธีตะวันออกได้อย่างลงตัวด้วยโครงสร้างจากสายพันธุ์โซเวียตแต่ได้รับการยกระดับด้วยระบบควบคุมทันสมัยทำให้สามารถแข่งขันได้กับรถถังยุคใหม่อย่างมีโอพาร์2หรือ M1 อาแบรได้ในหลายด้านจุดที่น่าสนใจอีกอย่างของโอคือความสามารถในการอัปเกรดในอนาคต ด้วยการออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนระบบต่างๆได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิงเซนเซอร์หรือแม้แต่เครื่องยนต์สิ่งนี้ทำให้ประเทศที่ใช้งานสามารถอัปเกรดให้ทันสมัยต่อไปได้โดยไม่จำเป็นต้องซื้อรถถังใหม่ทั้งคันเป็นการลดต้นทุนระยะยาวที่คุ้มค่าหากเรามองจากมุมมองของยุทธวิทีโอพลอดถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในสนามรบแบบเคลื่อนที่เร็วสามารถจู่โจมและถอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆได้ทั้งในรูปแบบการโจมตีแนวหน้าและการป้องกันเชิงลึกเป็นรถถังที่มีความยืดหยุ่นสูงไม่ว่าจะใช้ในภูมิประเทศเปิดหรือในเมืองก็ตามในช่วงสงครามปัจจุบันระหว่างยูเครนและรัสเซีย มีการพบเห็นโอปลอปฏิบัติภารกิจในหลายสมรภูมิโดยเฉพาะในการต่อสู้กับกองกำลังยานเกราะของรัสเซียซึ่งโอปลอดแสดงให้เห็นถึงความทนทานการยิงที่แม่นยำและการเอาตัวรอดจากการโจมตีอย่างต่อเนื่องแม้จะเผชิญหน้ากับอาวุธที่ทันสมัยของฝ่ายตรงข้ามสรุปแล้วโอปลอดคือรถถังที่เป็นตัวแทนของความกล้าหาญนวัตกรรมและจิตวิญ,ญญาณของชาติยูเครนเป็นยานเกราะที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ดุดัน แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงที่พร้อมสู้รบในทุกสถานการณ์และยังเป็นรถถังที่ประเทศไทยเองเลือกใช้เพื่อเสริมเคี้ยวเล็บกองทัพบ,บกเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือทางทหารที่มีความหมายในยุคป,ปัจจุบันถ้าคุณชอบเรื่องราวของสุดยอดรถถังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง a u t o b ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสุดยอดเครื่องจักรแห่งสนามรบที่คุณไม่ควรพลาด Kiki